หน่อไม้สดต้มสุกใส่ย่านางไว้แล้ว ใบแมงลัก ข้าวเหนียวแช่ทำข้าวเบื่อ หมูสด บวบหั่นชิ้น ตั้งหม้อติดแก๊ส รอเลยครับ หอมแดงหัวใหญ่ พริกสด 5 เม็ด ตำให้ละเอียด ตำพริกละเอียดพอประมาณ ใส่ข้าวเหนียวที่แช่ไว้ เพื่อจะตำเป็นข้าวเบื่อ ตำให้ละเอียดเลยครับ พอหม้อแกงเดือดได้ที่ ใส่เนื้อหมูสดลงไป ตามด้วยข้าวเบื่อที่เราตำละเอียดไว้ คนให้เข้ากันครับ เติมน้ำปลาร้า 4 ช้อนโต๊ะ ปิดฝาทิ้งไว้ 3 นาที
ใส่บวบใส่บวบ
เพื่อรอให้ข้าวเบื่อสุก
ไม่น่ากินจัง
เสร็จแล้วใส่บวบลงไป ต้มน้ำเดือดทิ้งไว้ 5 นาที ผงปรุงรส 1 ช้อนชา ชูรสครึ่งช้อนชา
โอ้หน่อไม้
เกลือครึ่งช้อนชา เติมน้ำปลาลงไปครับ ใบแมงลักกำใหญ่ลงไป หลังจากใส่ใบแมงลัก ปิดฝาหม้อให้ปิดแก๊สทันทีครับ เสร็จแล้วครับแกงเปอะหน่อไม้หมูสด ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับ
เสร็จแล้วครับ แกงเปอะหน่อไม้ เห็นแล้วถ้วยปวดขอชิมคำโตๆสักคำนะครับ ขอคำใหญ่ๆเต็มๆคำครับ แซ่บนัว นัวจริงๆแซ่บจริงๆ